ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ นักเตะที่สามารถเล่นกองกลางได้ แต่ไม่สน OVR แล้วก็ค่อนข้างที่จะ meta สำหรับคนงบน้อยงบกลางงบเยอะนะครับ ก็มาเล่น CAM ได้สำหรับคนที่เล่นแผนที่มีกองกลางตัวรุกนะครับ ก็จะเป็นนักเตะที่แบบไม่ตรงตำแหน่งเลยนะครับ แล้วก็ OVR เนี่ยลดแน่นอนครับ แต่ใช้งานได้แบบชิวๆเลยนะครับ ก็จะเป็น 10 ตัวที่น่าใช้ที่สุดณตอนนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าอันดับ 10 จะเป็นใครนะครับ อันดับ 10 ครับก็จะเป็นตัวนอกกระแสเลยนะครับที่แบบไม่ค่อยมีคนใช้ครับตัวนี้ก็จริงๆมันใช้งานได้ครับเพราะแล้วก็พลังงานเนี่ยโอเคเลยแล้วก็ท่า skill 4ดาว ก็จะเป็นดีนาตาเล่นะตัวนี้เรื่องของการส่งบอลเนี่ยโอเคอยู่ในระดับที่ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับแล้วก็เรื่องของความไวแล้วก็การยิงอ่ะอยู่ค่อนข้างที่จะดีเลยเรียกว่าดีเลยถนัดเท้าขวานะครับเท้าซ้ายก็ถ้าเกิดไกลไปหน่อยก็อาจจะยิงยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดในกรอบเขตโทษก็ยิงเข้าหมดนะครับถ้าเกิดมันอยู่ในกรอบนะครับแล้วก็แนะนำให้อัพสายฟ้าเวล3นะเนี่ยเล่นค่อนข้างที่จะง่ายครับก็เป็นกองกลางสายเกมรุกไม่ลงต่ำ work rate มันจะเป็นแบบสูงต่ำนะครับด้วยพลังแฝงแล้วก็เหมาะกับเอาไว้จบสกอร์ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับยิงไกลไซก็ยิงปั่นโค้งเหนือชั้นแล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะย่อมเยานะผมว่าไม่ค่อยแพงนะสำหรับเม็ดส้มนะ200 เม็ดแดงนะ100ต้นๆนะครับตัวนี้ก็จัดได้สำหรับดินาตาเล่ใครที่แบบสายบงสายผิวมาเล่นกองกลางตัวรุกเนี่ยสบายใครที่เล่นแผนนี้อยู่นะครับแต่ก็มีข้อเสียอยู่ก็คือเท้าซ้ายแล้วก็รูปร่างเล็กแต่ใครแบบสายผิวอะผมว่าจัดได้อยู่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวอยู่นะครับแล้วก็ยืนตำแหน่งสวยแล้วก็ work rate เนี่ยเหมาะกับกองกลางตัวรุกโดยเฉพาะเลยก็คือไม่ลงต่ำครับตัวนี้ใครเล่นหน้าคู่แล้วก็มีกลางรุกเนี่ยผมว่าน่าเล่นกว่านะครับก็แนะนำสำหรับคนที่จะมาเล่นก็แนะนำให้เป็น หน้าคู่ตัวหนึ่งหน้าคู่2ตัวแล้วก็กลางตัวรุกก็เอาตัวเนี้ยไปยืนCAM ได้ครับแล้วก็เล่นได้ค่อนข้างที่จะชิลสายพุงสายผิวเนี่ยก็แนะนำเลยสำหรับดินาตาเล่อันดับ10นะครับ ส่วนอันดับ 9 ผมก็แนะนำเป็นซอนชมพูนะซอนฮึงมินชมพูตัวนี้รูปร่างโอเคเลยพลังงานสวยแล้วก็ท่าคิวสีดาวถนัด2เท้าด้วยก็เหมาะกับ meta ปัจจุบันนะครับแล้วก็รูปร่างเนี่ยสูง183หนัก78คือตัวแบบหนาๆหน่อยอาจจะไม่ค่อยผิวแต่เล่นง่ายครับเพราะว่ามัน2เท้านะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ 200M สำหรับเม็ดส้มเม็ดแดงก็จัดได้ 100M นะครับแล้วก็พลังแฝงก็ มีเรื่องของการยิงไกลเนี่ยครับผมว่าสวยเลยกองกลางตัวรุกก็มียิงไกลอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะได้ยิงไกลบ่อยๆแล้วก็ซอนเล่นง่ายนะครับถนัด2เท้านะครับค่าพลังไม่ต้องพูดถึงการส่งบอลอาจจะไม่ค่อยดีเหมือนดินาตาเล่นะแต่ตัวเนี้ยถ้าเล่นในเกมจริงๆก็แนะนำให้ส่งสั้นอย่าส่งยาวครับถ้าเล่นกองกลางตัวรุกจริงๆอ่ะมันส่งแค่สั้นเฉยๆครับไม่ได้แบบวางบอลไกลเหมือนกองกลาง CM นะผมว่า CM อ่ะเน้นยิงไกลแล้วก็ถนัด2เท้าอ่ะเล่นง่ายครับตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าเล่นเอามาเล่น CAM เนี่ยสบายพลังงานก็เยอะด้วยนะครับสำหรับซอนฮงมินก็ยกให้เป็นอันดับ 9 ตัวนี้น่าใช้ผมว่าเล่นง่ายมากๆนะครับสำหรับกองกลางนะครับ ส่วนอันดับ 8 ผมก็ยกให้มูเซล่าร่าง RW นะตัวนี้ก็ OVR ลดน้อยครับลดแค่2เอง เพราะว่ามันตำแหน่งรองมาเล่น CM ได้ตัวนี้ใครที่แบบเก็บ OVR นิดนึงก็มาเล่นได้ครับก็การส่งบอลอาจจะกลางๆหน่อยไม่ค่อยดีนะครับแต่เรื่องฝีเท้าแล้วก็การเลี้ยงบอลคือดีเลยถนัดเท้าขวาเท้าซ้ายเป็น4นะรูปร่างอาจจะเป็นแบบสายผิวหน่อยก็ตัวนี้ก็อัพสายฟ้าเหมือนซอนนะซอนผมลืมบอกตัวนี้ก็อัพสายฟ้าเหมือนซอนเลยอัพสายฟ้าเวล3เลยนะครับแล้วก็พลังแฝงค่อนข้างที่จะครบครับเหนือชั้นยิงไกลเลี้ยงเร็ว playmaker สามารถพาบอลไปทำเกมได้แบบชิวๆครับตัวนี้ก็ระวังในเรื่องของเท้าซ้ายในบางจังหวะที่เรายิงไกลเกินไปเท้าซ้ายอาจจะยิงเบานะครับราคาก็ประมาณ300ล้าน270เนี่ยแนะนำให้เป็นเม็ดส้มนะครับเพราะว่าเม็ดแดงเม็ดม่วงนะมันดอยครับตอนนี้คนขายแบบเป็น 400-500 คนนะครับก็แนะนำซื้อถ้าใครจะใช้เนี่ย ก็เม็ดส้มเท่านั้นเลยสำหรับมูเซล่านะครับแล้วก็เรื่องของพลังงานผมว่าต้องมีสำรองนิดนึงเพราะว่าพลังงานมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ4ดาวนะก็ใครจัดตัวนี้ก็ได้ OVR ลด2ก็มันก็จะเหลือประมาณ104ครับแล้วก็เราก็หาสำรองสักตัวหนึ่งสำหรับมูเซล่าผมก็ยกให้เป็นอันดับ8นะตอนนี้เลยนะครับสำหรับมูเซล่าตัวนี้เล่นใช้งานชิวๆได้แบบสบายเลี้ยงบอลติดเท้าชิบหายเลยตัวนี้นะครับ ส่วนอันดับ 7 ใคร อยากหากองกลางยิงคมๆผมว่าแฮร์รี่เคนตัวนี้เล่นได้สบายชิวๆแต่ OVR ลดเยอะครับน่าจะ102 103ครับไม่ผมก็จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับแต่เล่นได้แบบชิวๆเลยครับแล้วก็แฮร์รี่เคนเนี่ยตัวใหญ่ใครที่แบบชอบกองกลางตัวรุกแบบตัวใหญ่วิ่งขึ้นวิ่งลงอะไรเงี้ยสบายแฮร์รี่เคนเนี่ย work rate มันจะเป็นแบบสูงๆนะครับแล้วก็พลังแฝงเอาครบเลย playmaker ยิงไซเก้แล้วก็ส่งไกลเนี่ยเรื่องการจ่ายบอลไม่ต้องเป็นห่วงครับแฮร์รี่เคนมันจ่ายบอลดีอยู่แล้วแต่จะมีข้อเสียอยู่ก็คือความไวก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์อยู่ถ้าเราอัพสายฟ้ามันก็จะพอวิ่งไวอยู่ครับในบางจังหวะนะแต่เรื่องของการยิงการจบสกอร์เนี่ยผมว่าไว้ใจได้อยู่ในระยะไกลนะรูปร่างเนี่ยเบียดได้หมดนะครับเพราะรูปร่างค่อนข้างจะสูงใหญ่แนะนำให้ซื้อแฮร์รี่เคนเป็นเม็ดส้มนะครับเพราะว่าเม็ดอื่นนะมันดอยเหมือนมูเซล่าเลยเม็ดแดงอะไรเงี้ยถ้าเกิดซื้อมาไม่เข้ามือเนี่ยขายออกยากครับแนะนำซื้อเม็ดส้มไปเลยนะครับก็ราคา240 ล้านผมว่าถูกนะแฮร์รี่เคนเล่นสบายชิวๆนะครับแล้วก็ เรื่องของการยิงไม่ต้องพูดถึงครับถนัด2เท้ายิงสบายชิวๆอยู่แล้วทั้งซ้ายทั้งขวาคมกริบเลยนะก็แนะนำให้เป็นแฮร์รี่เคนเป็นอันดับ 7 เลยนะครับ ส่วนอันดับ 6 ผมก็แนะนำให้เป็นชิโนล่านะถ้าเกิดเราเล่นหน้าเดี่ยวเนี่ยชิโนล่าเนี่ย เอามาเล่น CM อ่ะผมว่ามันลงต่ำมากแล้วก็พลังงานค่อนข้างจะลดเยอะด้วยแต่ถ้าเล่นหน้าคู่อ่ะผมว่ามันไม่ค่อยลงขนาดครับก็แนะนำให้เป็น เล่นCM ตรงที่เป็นหน้าคู่ดีกว่าผมว่าเล่นง่ายกว่าครับแต่ถ้าเกิดหน้าเดี่ยวแล้วมี CM ซ้อนท้ายเนี่ยเป็นชิโนล่าเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์นะค่อนข้างที่จะหมดง่ายนะครับก็แนะนำให้เป็นหน้าคู่แล้วก็มาเล่นนะครับตัวนี้ก็เล่นได้สบายถนัดสองเท้าทรงแบบแฮร์รี่เคนการส่งบอลอะไรเนี่ยการยิงอ่ะได้หมดแล้วแล้วก็ฝีเท้าอะไรโอเคเลยแล้วก็เลี้ยงบอลอ่ะเฟี้ยวด้วยเลยครับแล้วก็สภาพร่างกายเนี่ยดีมากๆพลังแฝงก็เล่นได้แบบชิวๆเหนือชั้น playmaker สบายราคาก็ไม่ค่อยแพงนะสำหรับชิโนล่าตัวนี้ก็ meta อยู่แล้วเล่นได้ทุกตำแหน่งครับหน้าคู่ปีกกองกลางก็เล่นได้หมดนะครับก็ราคาอยู่ที่250ล้าน60ล้านเนี่ยผมว่าซื้อแบบมาใช้แบบชิวๆเลยก็ยกให้เป็นชิโนล่าตัวนี้เล่นง่ายสับขาอะไรเนี่ยส skill อ่ะแล้วก็คมด้วยถนัด2เท้าด้วยนะครับก็แนะนำให้เป็นชิโนล่าเป็นอันดับ6เลยนะครับ ส่วนอันดับ 5 ผมก็ยกให้เป็นดาวกิตนะตัวนี้ก็การจ่ายบอลอาจจะดูแบบออกทางแย่นิดนึงแต่ก็เล่นได้อยู่สบายชิวๆครับด้วยความไวความพิ้วแล้วก็เรื่องของพลังงานเนี่ยเป็นข้อเสียอยู่แล้วจริงๆพลังงานมัน 4.5 นะครับแต่เล่นในเกมจริงๆคือหมดไวพอๆกับชิโนล่าเลยก็ตัวนี้ใครแบบสายบุงสายพิ้วอยากเอาคัพไปเล่นหน้าอยากให้กองกลางตัวนี้ลงมาเก็บบอลหน่อยตัวนี้มันเป็น work rate แบบว่าสูงกลางนะครับก็การยิงไกลไม่ต้องพูดถึงตัวนี้ยิงโคตรคมการันตีเลยดาวกิตยิงไกลคือโคตรคมแทบจะยิงแล้วหายแล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงนะครับก็500กว่าล้านแต่ได้ OVR อยู่ครับเพราะว่าตำแหน่งรองมันเล่น CM ได้นะครับก็จะเหลือ104นะครับถ้าเล่นกองกลางตัวรุกนะก็จะเหลือ104นะครับตัวนี้ก็ใครเล่นผมแบบว่าสายพิ้วเน้นยิงไกลแต่ผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับแล้วก็การส่งไกลเนี่ยจะไม่ค่อยดีจะเน้นในเรื่องของการทำชิ่งระยะสั้นๆนะครับเอามาเล่นกลางได้แบบสบายๆดาวกิตถ้าใครซื้อมาก็ผมก็ต้องมีสำรองต้องซื้อสำรองทักตัวละ 70-80 ล้านมาเป็นสำรองมาหน่อยนะก็ตัวนี้ก็เล่นใช้งานแบบชิวๆครับผม แล้วก็เรื่องของการยิงไกลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะแล้วก็ความไวเนี่ยผมว่าไว้ใจได้สำหรับดาวกินนะก็ยกให้เป็นอันดับ 5 เลยนะครับ ส่วนอันดับ 4 ผมยกให้ UC นะการส่งบอลเนี่ยสวยเลยเนี่ยตัวนี้มันส่งบอลสวยกว่าดาวกินนะแล้วก็ถนัดสองเท้าแล้วก็รูปร่างเนี่ยเล่นได้หมดหน้าคู่กลางแล้วก็ CM ฝั่งขวาแต่แค่ OVR จะลดเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าตำแหน่งรองมันเล่นไม่ได้เลยนะครับแต่เล่นกลางได้แบบชิวๆ UCBO เรื่องของการยิงไกลไม่ต้องพูดถึงแล้วก็ความไวเนี่ยผมว่าไว้ใจได้อยู่แล้วแล้วก็ราคาอาจจะแรงกว่าดาวกิตนิดนึงแต่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะอึดกว่าดาวกิตแล้วก็ชิโนล่านะตัวนี้นะพลังงานค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็วิ่งได้เกือบทั้งเกมนะนาทีที่ 70-80 ก็ยังไหวอยู่นะครับถ้าเกิดวิ่งไม่เยอะนะครับเล่นกองกลางไม่ต้องพูดถึงนะสบายครับถ้าเราไม่เอามาเล่นเกมรับหรือเอามากระชากบ่อยๆนะผมว่าเล่นสบาย UCBO นะการส่งบอลก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบกลางๆแล้วก็ดีด้วยนะครับดีกว่าดาวกิตอีกแล้วก็การยิงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะถ้าเกิดนอกกรอบอะในกรอบอะยิงได้หมดครับสำหรับยูเซนะถ้าใครเล่นก็จะ feel เหมือนตอเรสเพราะว่ามันตัวเตี้ยกว่าตอเรสแต่ไซส์เนี่ยเหมือนตอเรสเลยบางคนอาจจะเล่นไม่ค่อยเข้ามือนะแต่เอามาเล่นกลางเนี่ยบางคนเขาก็เข้ามือนะเล่นกลางตัวนี้เล่นกลางได้แบบสบายชิวๆก็ยกให้เป็น UCBO เนี่ยอันดับ 4 เลยนะครับ ส่วนอันดับ 3 ผมก็ยกให้เป็นซินเนดินซีดานตัวนี้เลยตัวนี้ตำแหน่งรองก็เล่น CM ได้เนี่ยอัพกล้ามไปเลยครับเวล3นะเป็นตำแหน่ง CM ใครที่แบบอยากได้การจ่ายบอลดีๆแล้วก็เก็บบอลดีแล้วก็ยิงดีเนี่ยผมว่าตัวนี้ playmaker สบายสำหรับซินเนดินซีดานนะครับแล้วก็อัพเป็นกล้ามเวล3แล้วก็เนี่ยตำแหน่งรองมันก็จะเหลือ104ครับ OVR 104นะแล้วก็พลังแฝงไม่ต้องพูดถึงครบเครื่องครับก็เหมาะกับ playmaker อยู่แล้วเนี่ยส่งไกลยิงโค้งเหนือชั้นอ่ะแล้วก็ราคาเนี่ย900 ล้านสำหรับคนที่แบบสายต่อบอลไม่เน้นวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับตัวนี้ก็เป็นตัวพักบอลดีครับเก็บบอลดีออกซ้ายออกขวาสบายแล้วก็จ่ายบอลแม่นนะครับทำก็ใครที่เล่นหน้าตัวเดียวผมว่าตัวนี้สบายซีดานเป็น CM รองลงมาเนี่ยเอามายืนค้ำรองตรงกลางเนี่ยสบายยิงไกลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงโคตรคมตัวนี้พลังการยิงไกลอาจจะไม่ค่อยดีนะอาจจะสู้ยูเซไม่ได้แต่ตัวนี้ยืนตำแหน่งสวยครับซีดานนะครับตัวยืนตำแหน่งสวยเพราะคนก็เล่นน้อยด้วยก็แนะนำเลยครับสำหรับซินเนดินซีดานนะครับเป็นตำแหน่ง CM ตำแหน่งรองนะครับก็สามารถใช้งานได้ยกให้เป็นอันดับ3นะครับ ส่วนอันดับ 2 ผมก็ยกให้เป็นรุดกุลิตนะตัวนี้เล่นชิวๆครับตัวนี้ meta อยู่แล้วคนค่อนข้างที่จะเล่นเยอะฝีเท้าการส่งบอลอะไรเนี่ยถนัด2เท้าด้วยรูปร่างโอเคเลยครับก็คือเล่นได้หมดกลาง CM เล่นได้หมดสบายสำหรับรุดกุลิตนะ AI ฉลาดอยู่นะแล้วก็พลังแฝงก็จะมีเรื่องของร่างกายแข็งแกร่งเลี้ยงเร็ว playmaker ก็เหมาะกับกองกลางอยู่แล้วเล่นเกมรุกเล่นลูกกลางอากาศสบายครับครบเครื่องมากๆครับราคาก็ย่อมเยา500 กว่าล้านนะตัวนี้ค่อนข้างที่จะถูกก็ยกให้เป็นอันดับ2นะสำหรับรุดกุลิตนะก็ข้อเสียของรุดกุลิตอ่ะผมว่ามันไม่ค่อยมีนะผมว่ามีน้อยก็เรื่องของความไวในบางจังหวะแต่ก็ยังกระชากหรือสับได้อยู่ครับถ้าเกิดวิ่งแบบระยะสั้นๆนะผมว่าก็ยังไวอยู่แล้วก็รูปร่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะพิงบอลง่ายแล้วก็ตัวสูงใหญ่นะครับแล้วก็ไม่ได้แบบอืดอาดยืดย่านก็จะเป็นตัว meta ตัวหนึ่งนะที่สามารถเล่นแบบชิวๆก็แนะนำให้อัพกล้ามนะอัพกล้ามเวล3ไปเลยครับเนี่ยอัพกล้ามมันก็จะเล่น CM ได้ครับ OVR ก็เหลือ100 102นะครับเนี่ย102เล่นได้ชิวๆว่าตัวนี้กุลิตคนก็ top ลง top rank เขาก็เลือกใช้เยอะครับตัวนี้ก็สามารถเล่นได้แบบชิวๆนะครับยกให้เป็นกุลิตเนี่ยอันดับ2เลยนะตอนนี้นะครับ ส่วนอันดับ1ผมก็ยกให้เป็นโยฮันคัพนะตัวนี้เล่นง่ายที่สุดในเกมแล้วเพราะว่ารูปร่างอะไรเนี่ยมันเป็นสายพิ้วเลยพลังงานเนี่ย 4.5 แล้วก็ถ้าคิว5ดาวเรื่องของพลังเนี่ยร้อยไม่ต้องพูดถึงนะผมว่าพลังเนี่ยผมว่ามันเล่นในเกมอ่ะมันเป็นตัว bug ตัวหนึ่งเลยนะครับก็เล่นได้แบบชิวๆนะโยนครับนะถนัด2เท้าด้วยแล้วก็เล่นง่ายสายพิ้วค่อนข้างที่คนเลือกเล่นมากที่สุดในเกมนะตอนนี้นะสำหรับโยนครับกองกลางตัวรุกแล้วเพราะว่าพลังแฝงก็มีเรื่องของ playmaker ด้วยยิงไซด์ก้อยแล้วก็เหนือชั้นแล้วก็ราคาก็ไม่ค่อยแรงครับ400 ล้านด้วยราคาไม่แรงแล้วก็เป็นตัว bug ตัวหนึ่งที่คนเนี่ยเลือกเล่นเยอะที่สุดแล้วก็เข้ามือมากที่สุดนะตอนนี้นะสำหรับโยนครับเล่นง่ายครับจริงๆมันมีเปเล่อีกตัวนะแต่เปเล่แพงมาหน่อยครับเกือบ 1,000M ผมก็เลยไม่ได้เอาเข้ามานะจริงๆเปเล่ตัวทุกเกมก็สามารถเล่น CM ได้นะครับแต่เท้าที่ถนัดคือเท้าขวาเท้าซ้ายเป็น4นะสำหรับเปเล่ผมแนะนำเนี่ยตัวเนี้ยโน1สำหรับ CM กองกลางตัวรุกก็แนะนำเป็นโยนครับนะครับจริงๆมันจะมีเปเล่แล้วก็เมสซี่แต่พวกนี้ไม่ค่อยน่าซื้อเพราะว่าราคามันดอยตัวไหนที่มันดอยผมจะไม่แนะนำนะเพราะว่า มันไม่ค่อยน่าซื้อเล่นไม่เข้ามือนี่ชิบหายเลยนะครับก็แนะนำเป็นตัวที่ซื้อขายคล่องอะไรเงี้ยเราสามารถเปลี่ยนได้ง่ายอะไรเงี้ยผมว่าผมจะแนะนำพวกตัวที่แบบขายคล่องแล้วก็เผื่อไม่เข้ามือแล้วก็สามารถเปลี่ยนตัวได้ตัวนี้ก็เป็นโนหนึ่งนะสำหรับโยนครับไม่มีข้อกังขาตัวนี้โคตรเทพเลยจ่ายบอลยิงไกลวิ่งไวครบหมดนะครับก็คือครบเครื่องในตัวเดียวยิงไกลมีความไวมีความพิ้วถนัด2เท้าส่งบอลก็ดีอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็ตัวนี้โนหนึ่งอยู่แล้วนะสำหรับโยนครับในตำแหน่งรอง CM นะครับโอเคครับถ้าเกิดตำแหน่งรองหรือว่าไม่ตรงตำแหน่งในตำแหน่งอื่นๆก็พิมพ์มาสอบถามได้เผื่อผมจะทำคลิปอีกเฮ้ยเอา LM เอาตำแหน่งไหนเล่นใครดีอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบไม่ตรงตำแหน่งอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่ครับ